สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้จะมา รีวิวรถตู้นะครับผมเป็นตัวปี๊บนะครับ เป็นโม่งหลังคาเตี้ยนะครับเป็น TOYOTA HIACE ปีสิบ เครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ รถคันนี้สภาพสวยครับ สีสวยทั้งคัน บอดี้เดิมๆเลยครับผม ระบบโครงสร้างตัวถังเดิมๆ แทบจะไม่มีชนเลยครับผม สภาพสวยครับสีสันเต็ม ลองมาดูนะครับผม มีกุญแจรีโมทนะครับสองชุด มาดูภายในกันครับ ตัวนี้เป็นกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งสองบานเลยสองฝั่งเลยใช้ได้ครบนะครับ บอดี้ภายในสวยมาก ถือว่าถ้าเปรียบเทียบกันกับรุ่นเดียวกันเนี่ยถือว่าสภาพสวยเลยครับ คอนโซลสวย แผงประตูสวยหลังคาก็ยังสวยสะอาดอยู่ครับ ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ มาลองสตาร์ทเครื่องกันครับ เครื่องนิ่งเงียบเลยครับผม ระบบแอร์ เย็นทั้งหน้าหลังเลยครับ ใช้ได้ครบ ตัวนี้วิ่งไป สองแสน กว่าโลเองนะครับผม ถือว่าวิ่งน้อยนะครับรถ เป็นรถใช้บุคคลนะครับผมไม่ได้บรรทุกอะไรทั้งสิ้นเลยครับ ถือว่าสภาพดีครับผม แผงประตูยังเดิมๆมาดูโครงสร้างด้านหลังครับโครงสร้างยังเดิมๆครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คยังเดิมๆอยู่ โช้ค ฝาท้ายใช้ได้ครบปกติ เบาะทั้งข้างหลังนะครับมี แปดตัวครบนะครับ ของไฮแอทจะมีแค่แปดตัวนะครับเดิมๆจากศูนย์ หลังคาก็ยังสวยครับลองดู สภาพภายในยังโอเคเลยครับผม มาดูด้านข้างครับผม โซฟาหลังใหม่ๆเลยครับเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นาน โครงสร้างประตูยังสวยครับ เบาะโอเค อาจจะมีรอยนิดๆนะครับผม ตรงประตูเอ่อตรง มานั่งตัวแรกที่อยู่ริมสุดนะครับจะมีตัวเปิดปิดตรงนั้นนะครับอาจจะมีรอยนิดนึง เบาะด้านหลังสวยครบครับ เบาะยังแน่น ประตูยังสวยครับ นี่โครงสร้างด้านข้างยังเดิมอยู่ มาดูด้านหน้าครับ แผงประตูยังเดิมๆ คอนโซลสวยครับ วิทยุใช้ได้ครบ ระบบไฟฟ้าทุกอย่างครบสมบูรณ์ เบาะกลางก็พับได้ เหมือนตัวหลังคาสูงเลยครับ ด้านหน้านะครับ บอดี้ด้านหน้าไม่มีชนนะครับ สวยๆเลยครับ เดิมสนิทครับ ระบบน้ำหล่อเย็นต่างๆก็สะอาดใสนะครับ สวยๆ มาดูฝากระโปรงครับ ฝากระโปรงก็ยังเดิมๆ อ่าครับผม ก็อาจจะมีทำสีมาแล้วบ้างนะครับผม ครับ ประตูดูดก็ยังใช้ได้ครบ ทำงานปกตินะครับ อ่า ลองมาดูครับ ถ้าเกิดใครสนใจไงก็ลองเข้ามาดูครับ ที่พลาดคันที่แล้วมา อ่า คันนี้ลองมาเป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งครับผม เอาไว้ใช้งานหรือไปเป็นครอบครัวใหญ่ๆท่องเที่ยวนะครับ หรือไปทำเป็นรถบ้านท่องเที่ยวทางไกลสบายครับ เดี๋ยวมาลองขับขี่กันดูครับ การขับขี่ดีครับ ขับสนุกนะครับ อัตราเร่งถือว่าดีเลยครับผม ขับสนุก ขับทางไกลได้ครับ พาครอบครัวเที่ยวหรือว่าทำเป็นรถบ้านได้สบายครับ ลองดูครับ ตามเบอร์โทรให้เลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ